สาวสีพูดถึงว่าวันเนี้ยเราเลื่อนไปแล้วเราไปเห็นคลิปในช่องของคุณมะเดี่ยวเนาะผู้จัดการบอสโจ
ค่ะ อ่า
อ่า แล้วเราได้ไปเห็นปกคลิปของคุณมะเดี่ยวนี่แหละที่บอกว่า อามะเดี่ยวพาชมบ้านน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ย
ค่ะ
แล้วเราไปเห็น
เห็นอะไร
รูปรูปหนึ่งแล้วเรารู้สึกว่าความประทับใจตรงนั้นน่ะ
ความทรงจำในวันนั้นกลับมาอีกครั้ง
ก็กลับมาโอ้
คือมันยังจำอยู่ในใจแหละ
แล้ว
แต่รู้สึกว่าอยากไปค้นหาจังเลย
โอ้ย อ๋อแล้วทีนี้
เหตุการณ์วันนั้น อ่ะ
อ่ะ นี่นะ
ค่ะ
ช่องของอ่าคุณมะเดี่ยวเนาะเขาได้ลงแล้วก็ปกคลิปอย่างนี้
ค่ะ
แต่ว่าทีเนี้ยเราก็เข้าไปดูในวิดีโอจนจบแล้วนะ เอ๊ะเราก็ไม่ได้เห็นไม่ได้เห็นรูปนี้
ค่ะ ค่ะ
อ่า รูปรูปนี้ก็คือเป็นรูปที่บ่าวโจ้ดีไซน์เนี่ยตั้งใจเอาไปมอบให้อุ๋งอิง ก็ไปกับสาวสีนี่แหละก็ไปกับพี่ยาย่าอีกคนนึงเนาะอืม
ค่ะ ค่ะ ใช่ ไงก็สาวสีลูกไหม
คือพี่น้องครับคือณวันนั้นน่ะ
<laughs> ค่ะ
เราตั้งใจกันมากจริง ๆที่จะ
เดินทาง
เดินทางไป
ร้อยโล
แล้วก็
อ่าร้อยกิโลค่ะ
อ่ะประมาณนั้นแหละแล้วก็ก่อนที่จะเดินทางไป เราได้จัดเตรียมอะไรไว้เยอะแยะมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นการผมหาเลือกรูปที่สวยที่สุดที่คิดว่าเราชอบแล้วคิดว่าไปมอบให้น้องน้องก็จะต้องดีใจ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พอได้รูปเสร็จแล้วปุ๊บผมเอามานั่งแต่ง
นางอ่านข่าวน้ำพร้อม
เอาเอามานั่งแต่งแต่งรูปก่อนนะ เอามานั่งแต่งรูปก่อน
ค่ะ
แล้วก็ส่งไปให้ทางร้านเนี่ยทำให้
อ่า
แล้วก็ได้คุยรายละเอียดกับทางร้าน ขอความแบบว่าขอรูปชัดๆเลยนะ
ค่ะ
สวยๆเลยนะ
ค่ะ ขอให้ชัด
อ่ะ ก็เลยบอกเขาว่าถ้าถ้าจะแต่งให้เพิ่มอีกก็แต่งได้นะ อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อ่ะเขาก็ไปทำให้คมชัดขึ้น แล้วก็สวยมากเป็นภาพที่สวยมาก
อ่า ค่ะ
แล้วเนาะในวันนั้นคือเหตุการณ์ที่เราไปก็คือแบบว่าเราเตรียมตัวกันมาอย่างดีเลยอืม
มันมี story เรื่องราวก็คือว่า ก่อนที่จะนำไปมอบนั้นเรารู้แล้วล่ะว่าน้องอิงจะมาจังหวัดเลย
ครับ อ่าฮะ
ซึ่งวันนั้นมาอำเภอเชียงคานคนละอำเภอกับที่เราอยู่เนาะแล้วบ่าวโจ้เองก็ตั้งใจทำไว้แต่เนิ่นๆแล้วทีนี้ก็หลังจากที่ทำแล้วได้รูปมาเสร็จ
ครับ ครับ อ่า ครับ ครับ
นั่งคุยอยู่กับรูปน้องอุ๋งอิงนะ คุยข่าวพี่น้อง แบบว่าเมื่อใดสาวสีบ่ไปหรือว่าบางวันเอาน้องอิงนั่งกลาง
คือ อืม เหมือนมีเพื่อนอ่ะเหมือนมีเพื่อนนั่งอ่ะอืม
<laughs> มันมีเพื่อนนั่ง เหมือนอ่า
แล้วสาวสีคือรูปอะสวยมาก แล้วเราคิดว่าเราจะยังอยากได้ไว้เลยณตอนนั้นคิดว่าเอออยากทำไว้สักอันเนาะเอาไว้ที่บ้าน
ใช่ อ่า
เพราะว่าเราพูดถึงว่าเรา
เราดูไปแล้วมันรู้สึก
ดูไปแล้วเราก็มีความสุขเพราะว่าเราประทับใจเราชื่นชอบน้อง
ยอมอ่า ค่ะ ใช่
และณตอนนั้นคือเนื่องด้วยโอกาสพิเศษของบ่าวโจ้ดีไซน์คือว่าฉลองผู้ติดตามแสน
แสนซับ
sub อ่าเมื่อปีที่แล้วนะครับ
ค่ะ
ก็คือดีใจมากก็แฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งนี่แหละที่ช่วยกันผลักดันแล้วก็กดติดตามอืม
ค่ะ ค่ะ ช่วยผัก อ่า กดไลค์กดติดตามค่ะ
นี่พี่น้องครับ พอทีนี้เราไปเห็นเนาะหน้าปกคลิปของทางคุณมะเดี่ยวนะ
ค่ะ อ่า
แล้วเราก็เลยไปได้ไปเลื่อนไปหาคลิปของเราว่าเออวันนั้นน่ะอยากดูคลิปวันนั้นจัง
ค่ะ คลิปของตัวเอง อืม
moment ที่ไปมอบอ่ะ
แต่ว่าวันนั้นเนาะเราน่ะอุตส่าห์ไปแบบว่าเร็วหน่อยเพื่อที่จะได้คุยก่อนน้องอิงขึ้นเวที
อืม ครับ
แต่ว่าน้องอิงก็ติดภารกิจมามามาสายหน่อยไม่มาเช็ค sound ด้วยนะ
อ่า เหมือนวันนั้นถ่ายเหมือนวันนั้นถ่ายเอ็ม
ถ่าย เอ็มวี
วี
อ่า
น้องถ่ายเอ็ม วี อะไรสักอย่างอยู่ขอนแก่นจำได้แล้วน้องมาช้า
ใช่ ใช่
แล้วก็ไม่ได้ขึ้น
ค่ะ
check sound เพราะตอนแรกเราเรายังมีการคุยกันอยู่ว่าเอ๊ะเราจะไปมอบให้น้องตอนไหนดีตอน
ค่ะ อ่า
check sound เลยไหม
แต่ก็อยากไปหาหลังเวท
อ่ะฮะ อื
ีอ๋อ
ม นั่นแหละครับพี่น้องอ่ะ
ค่ะ
ยังไงเราสิขออนุญาตเปิดคลิปไปเลยนะ เป็นคลิปในช่องของบ่าวโจ้ดีไซน์เองเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ที่ขึ้นปกไว้ว่าอะไรนะ อะไรน่าตกใจอะไรสักอย่าง อ๋อ น้องอุ๋งอิ๋งตกใจ
ตกใจ โดนเซอร์ไพรส์ไม่ทันตั้งตัว
อ่าโดนเซอร์ไพรส์ อือฮึ
โดนเซอร์ไพรส์แบบไม่ทันตั้งตัวนะอ่ะ
อ่านี่นี่นี่ไง น้องอุ๋งอิ๋งตกใจตั้งตัวไม่ทัน
อ่า
โดนเซอร์ไพรส์หน้าเวทีแบบนี้เกิดอะไรขึ้นอ่ะขออนุญาตเปิดคลิปเลยนะ
อ่า
เป็นคลิปของบ่าวโจ้เองนี่แหละ
ค่ะ วันนั้นแล้วก็ทุลักทุเลมากเลยนะ
อือฮึ
ความมีเน็ตไม่มีเน็ตเนาะอ่า
นี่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 พี่น้องครับเนี่ยคือ moment ตรงเนี้ยอันนี้สาวสียกรูปอยู่ข้างหลัง
ใช่
สาวสีเป็นคนยกรูปบ่าวโจ้ก็ถือช่อดอกไม้
พี่ยาย่าเป็นคนถ่ายไหม
อืม
เออ
ไม่แม่แบงค์ขายให้
อ๋อพี่น้องแบงค์ถ่ายเนาะ
อืม
แล้ววันนั้นก็เห็นมีคลิปนี้กับทางเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยน้องกับช่องสาวน้อยด้วยนะคะที่ลง
ครับ
พอเขาถ่ายมาจากด้านบนเขายูทูบเบอร์ถ่ายเนาะ
ครับ
อ่า กับแอดมินนะคะอืม ค่ะเห็นไหมนี่ เห็นไหมนี่ใหญ่ไหมพี่น้องโอ้โห
ใหญ่มาก
แล้วพอไปอยู่คู่กับอุ๋งอิงบนเวที
ดูสิ
พี่หมอนอิงเห็นแล้วแบบอย่างนี้เลยนะพี่หมอนอะเออพี่หมอนอิงอ่ะเออ
อืม
อ่านี่แล้ววันนั้นเป็นวันที่เราอยู่จนถึงเต้ยลา
ใช่ใช่ใช่
ครั้งแรกที่เราดูหมอลำจะเต้ยลา ปกติจะกลับก่อนเนาะเออ ค่ะ
ขออนุญาตเบรกนะครับประชาสัมพันธ์สักครู่หนึ่งน้องหมากแล้วนะครับนะครับสำหรับน้องดาวนะครับน้องดาวไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน
อยากจับให้
หน้าด้วยนะครับที่ ตรงห้องรับรองท่านผอนะครับ
เนี่ย
คือแบบว่าคนหน้าเวทีแบบว่าโอ้โหแบบ
พูดถึงอ่ะ
แย่งกันเข้าไปจับมือแล้วแบบว่า
อือฮึ
ภาษาเลยนะเนาะพี่น้องว่าอยากจับให้อยากจับมือให้โอ้ยอยากจับมือให้คือทุกคนคือเบียดกันเข้าไปตอนนั้นน้องอุ๋งมา
อืม ครับ
เราถือรูปเองแทบเข้าไปไม่ได้
อืมเอาสาวเซียเป็นคนยกลูกสาวสีเป็นคนยกลูก
ดีแต่เราจองหน้าเวที แต่ว่าเราจองหน้าเวทีไว้ตั้งแต่โอ้โหก่อนน้องจะขึ้นโชว์อีกนี่ให้ดูมีมีหลักฐานด้วยนะบอโจเพราะว่านี่เราไปนั่งรอข้างหน้าเลยอ่าขออนุญาตนะคะขออนุญาตนี่ก็เป็นรูปตั้งแต่ที่อ่านี้เฟซเนาะบาโจได้ลงไว้นะคะ
อืม ครับ ครับ
เห็นไหมคะเลื่อนทางไหนอ๋อทางนี้ นี่ค่ะ อาจจะอ่านี่นี่บาโจก็นั่งอยู่กับรูปน้องอุ๋งอิงเออนั่ง
เออนั่งอยู่อย่างนี้เลยนะพี่น้อง
นั่งรอตั้งแต่ไปอ่ะเอาเอาไม่กินไม่ดื่มนะคะเพราะว่ายานบ่ท่านอีหลีนี่เห็นพระเอกกดด้วยอ่า
อืม ครับ ครับ
แล้วก็เห็นหลายคนเลยนะคะ
อ่ะ ครับผม
แล้วนี่ก็เป็นรูปที่ทางเพจนะคะสาวน้อยแอดมินเนาะขอถ่าย
ครับกดปุ๊บปั๊บน้องถ่ายมาน่ะ
บอกว่า ขอบอสโจบอกให้มาถ่ายรูปพร้อมกับผู้มอบแต่ตอนนั้นบอสโจเข้าห้องน้ำพอดีก็เลยได้เจอสาวสีนะคะ
ครับ ครับผม แล้วก็มีรูปพี่น้องหญิงถ่ายคู่ด้วยนี่
ใช่ค่ะ
นี่ นี่
นี่กับช่อดอกไม้ที่บ่าวโจ้ไปมอบเช่นกันหลังเวที
ครับ ครับผม
แล้วก็มีรูปบอสโจไหม
ใช
อีกรูปห่นึ่งพระเอกวัดนะคะ แล้วก็บอสโจนี่
นี่ไง
นี่ค่ะ
ครับ นี่แหละพี่น้องครับ คือใดๆคือพอเห็นตอนน้องอุ๋งอิ๋งรับ
ค่ะ
มาลัยของเรา แล้วก็ช่อดอกไม้ของเราเนี่ย แล้วก็รูปเนี่ย
ค่ะ
แล้วน้องรู้สึกแบบด้วยด้วยรอยยิ้มของน้องอ่ะ เราก็มีความสุขณที่เราตั้งใจไปแล้วครับ เราตั้งใจมากๆ
ค่ะ
ที่จะทำสิ่งนี้อาจจะไม่ได้เป็น
ไม่มีการ
ของที่มีคุณค่าไม่ได้มีราคาอะไรมากมายถ้าเทียบกับ
อ่า
เอฟ ซี ท่านอื่น เราก็เป็นแบบว่าคนหนึ่งเหมือนกันที่
อ่า เป็นแฟนคลับนี่แหละแล้วก็อยากนำเสนอ
เป็นแฟนคลับของน้องแล้ว อืม แล้วก็
เออ
คอยผลักดันสนับสนุนน้องตั้งแต่แรก
ค่ะ
ๆ เลยนะ
ใช่แล้วแค่เอาไง แค่เห็นน้องน้องเห็นเขาแล้วแบบอุ๊ยพี่โจอุ๊ยนี้คือแค่นี้ก็ดีใจแล้วไหมแค่แบบว่าเขาทักว่าคุ้นหน้าเราหรือว่าอันนี้พูดชื่ออย่างเงี้ยเราก็ดีใจแล้วเนาะ
อืม ครับ อืม ครับผมนี่แหละพี่น้องครับ
อ่า
เป็นโมเมนต์ที่น่าประทับใจจริง
ค่ะ
ๆ ก็ต้องขอบคุณนะครับ
ค่ะ
คือเราก็เราดีใจตรงไหนรู้ไหมดีใจที่น้องเก็บรูปนี้ไว้
ค่ะ
เพราะว่าในปกคลิปของคุณมะเดี่ยวอะ
อ่า วันนี้อ่าใช่
ลงวันนี้ไงเห็นเห็นรูปนี้พอดี
ลงวันนี้ยังเห็น
อ่า และทีนี้ครับพี่น้อง พอพูดมาถึงตรงนี้แล้วก็คือ
ค่ะ
คือก็จะมีคอมเมนต์เข้ามาบ่อยๆเบื้องหลังนี้เลยนะครับก็จะมีคอมเมนต์เข้ามาบ่อย
บอโจก็คือ ค่ะ
ๆ เลยก็คือ เวลาเราทำคลิปของน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ย
อ่าค่ะ
ก็จะชอบมีคอมเมนต์เข้ามาว่าเออไล่ไปทำคลิปคนอื่น ไปทำคลิปคนนั้นคนนี้ไป ไม่ต้องมาทำคลิปอุ๋งอิ๋งแล้ว
อืม
อะไรอย่างเงี้ยเธออ่าบาวโจ้ยังไม่รักอุ๋งอิ๋งจริง
อืม
ไม่รู้หรอกคุณ
อืม
คุณไม่รู้หรอกว่าเรารักไม่รักคุณเอาอะไรมาเป็นมาตรฐาน
อืม
อ่า
เอาจริงๆเขาคืออย่างบอโจ้เองนะบอโจ้เองก็คือเอาไงคือเป็นแฟนคลับตัวยงตัวหลักตั้งแต่น้องเริ่มเริ่มเข้ามาเนาะแล้วก็เหมือนกับเติบโตมากับน้องเนาะแล้วทีนี้เติบโตไปด้วยกันแล้วทีนี้พอมาเจอคอมเมนต์แบบนี้มันต้องนอยแหละแต่ว่าเราเองพอเรามาย้อนคิดดูแล้วก็บอโจ้เองก็ได้ถามสาวสีเหมือนกันเนาะว่าเขามาคอมเมนต์แบบนี้จะไงก็เลยบอกเอา
อือฮึ ครับ อืม ครับ อือฮึ
เราไม่ได้เป็นแบบอย่างที่เขาคอมเมนต์สักหน่อยตอบไปเลยตอบคอมเมนต์ไปเลยว่าเขาติดตามน้องมาตั้งแต่ต้นจริงหรือเปล่าถ้าติดตามมาตั้งแต่ต้นจริงต้องเห็นสิว่าบ่าวโจ้นั้นเริ่มทำข่าวน้องมาตั้งแต่ต้นเหมือนกันอ่า
อืม อืม แล้วทีนี้ก็จะมีคอมคอมเมนต์ที่บอกว่า ว่าเราผมเนี่ยชอบแซะน้อง
เอา
ไม่ยังไม่มีคลิปไหนเลยนะครับ ที่ผมแซะน้องอุ๋งอิ๋ง
ไม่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 มีเลย
ไม่มี
ไม่มี
อืม นั่นแหละพี่น้องครับ
ไม่แทบไม่มีทำแซะหรือดราม่าเลยอืม
อ่ะอือฮึ ความรักของแต่ละคนน่ะ อาจจะแสดงออกไม่เหมือนกัน
อาจจะ
อ่า แต่ความรักของเรา เราก็แสดงออกให้น้องเห็นได้ประมาณนี้แต่
ใช่
เราอาจจะรักน้องมากเหมือนกัน อยากจะสนับสนุนน้อง
อืม
แต่เราก็คืออยู่ไกลด้วย แล้วก็อยู่ห่างๆด้วย ไม่ได้อยู่ในวงด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อืมใช่
เราก็จะพยายามนะครับผลักดันส่งเสริมสนับสนุนน้องอุ๋งอิ๋งในช่องทางของเรา ในบริบทของเราให้ได้มากที่สุดเหมือนกันครับเนาะเพราะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะแต่ก่อนเราไปบ่อย
อืมเพราะฉะนั้น
ถ้าสาวน้อยมาขอไปนิดนึง
ครับอ่า
สาวน้อยมาเมืองเลยอะไรเงี้ยเราจะไปบ่อยมากแต่ว่าหลังๆมาก็คือไม่ได้มีคิวงานมาทางนี้เนาะแล้วพื้นที่ที่เราอยู่ก็ไม่ค่อยมีหมอลำมาอ่า
ครับ อือฮึ ครับ อ่ะนั่นแหละครับพี่น้องครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็อย่าไปขีดเส้นหรือไป
ค่ะ
ตีตาใครว่ารักคนนั้นไม่รักคนนั้นรักคนนี้คุณบ่หูน้ำเขาคุณอย่าไปเว้า
ค่ะ เนาะ
อ่าคุณอย่าเว้า แล้วถ้าคอมเมนต์ในเชิงสร้างสรรค์ไม่ได้ก็อย่าคอมเมนต์แค่นั้นแหละ
อ่า
อันนี้พูดถึงกลุ่มน้อยๆนิดๆนะครับ แต่ เอฟ
ค่ะ
ซี ส่วนใหญ่ของน้องอ่ะน่ารักมาก
น่ารักน่ารัก
น่ารักมากๆเลย
บางท่านมาช่วยตอบให้ด้วยเนาะอืมค่ะ
อืม อ่ะเนาะ
ก็
ครับผม
คิดถึงอุ๋งอิงแล้วล่ะ
เนาะคิดถึงจริงๆคิดถึงหน้าเวทียังไม่มีโอกาสได้ไปดูเลย
<laughs> โอ้ยิ่งเห็นฉากเวทีไฟอะไรมาเห็นโชว์
อือฮึ ครับ
บ่าวโจ้ยังพูดกันเลยว่าอยากไปดูสาวน้อยหน้าเวทีจังแล้วใหม่
จริง
มาจังหวัดเลยอีกทีนู่นมีนาหรือเปล่าปีหน้านู่นอ่ะมิถุนาปีหน้านู่นอ่ะมิถุนายน
อืม แต่ก็จะ แต่แต่ก็จะหาโอกาสไปดูอยู่เนาะนั่นแหละครับพี่น้องครับอืมอ่ะคมชัดลึกนะครับผมก็เริ่มเปิดเสนอรายชื่อแล้วนะ
อ่ะไปอืมค่ะ ค่ะ
ในสาขาลูกทุ่งหมอลำตอนนี้ก็น้องอุ๋งอิงก็น่าจะได้เข้าชิง
ค่ะ
แล้วก็
ไปรักษาแชมป์
น่าจะได้รางวัลนี้ไปเหมือนเหมือนปีที่แล้วเนาะ
ค่ะ ไปรักษาแชมป์กันทุกคน
อืม เราคิดว่า
อ่ะ
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์น้องได้แน่นอน
ค่ะ
อ่า แล้วเราก็เทใจให้เต็มที่
ตัดชุดไว้รอเลยอย่างนี้นะแฟนคลับคอมเมนต์ตัดชุดรอเลยวันนี้
เขาว่าอย่างนี้นอนมง ถ้าเทียบอ่าพูดแบบพูดเป็นภาษานางงามก็จะบอกว่านอนมงมาเลย
ค่ะ
แล้วก็วันที่ ยี่สิบแปด นะครับ ยี่สิบแปด ตุลาคมนี้ ปล่อยเพลงใหม่ของน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงนะครับ นั่นก็คือเพลงสาวซำน้อยค่อยหักนะครับ
สาวสำน้อยคอยหัก
เก้าโมงเช้ารอกันเลย รอปั่น
อะไรนะเห็นเขาเต้นอะไรนะ
ยอดวิว
I love you I love you
I love you อะไรสักอย่างที่เป็นท่อนฮุกเนาะอืม
ที่อ๋อมเออน้องแอมก็เต้นอย่างนี้ I love you นี้นะ
อ่า สำหรับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ